สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าและก็ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุขคนครับพี่น้อง
นอนกินไปกินมาจากหาวอ่ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็มา
อือ <laughs> มาซาทายซามาไวทายไวครับพอดีหากออกมาพี่น้องขณะนี้เวลาสามโมงกว่าแล้วครับเกือบจะสี่โมงแรงนะครับพี่น้องไม่สามโมงเช้าเด้อเอาจะคลิปก่อนเดี๋ยวพี่น้องสิถามหานะครับเดี๋ยวลุงตู่ไปใส่ขึ้นมาถ่ายคลิปไปเดี๋ยวแล้วครับพอได้ยินเสียงจังนะพี่น้องเนาะอืมมันนี้ผู้ใดมาเยี่ยมเนาะวันนี้
จับปากไม่ก็เลย แถวบ้านนี่แหละ
โอ้เอาอย่างมาเนาะน่ะรูปอย่างนั้นน่ะ
เอาหนูบ่จ้าเอาติ
อย่างเอาหนูบ่จ้า
เอาหนูบ่จ้าได้
โอ้
สวัสดี
หมื่นกว่าแล้วเด้
สวัสดีน้องเมย์
เอาซื้อแนวมาฝาก
ลุงลุงมาอยากคลิปไปท่านเอาให้
หึ อืม
สวัสดีค่ะพี่
เนี่ยมันก็ได้คลิปเดียว
อืม
น้อง
บ่
เอ้าไปใส่มาแต่ใส่ถึงหาก็เห็นนี่
มามื้อนี้ ไปช้อปปิ้งมา
ไปช้อปปิ้งอีกแล้ว
กินบักพริก
โอ้น้องเมย์ซุมื้อก็ช้อปปิ้งดูเหรอ
บอกเรื่องลูกชุบ
แซ่บเลย
ลูกชุบแล้ววันนี้ นี
มาพี่น้อง่มา
งามขึ้นกว่าเก่าบ่พี่น้องเป็นได้เนี่ย
พาผ่านไปไปกินกาแฟมา
โอ้คือดีแต่ว่าไปหากินกาแฟกาแฟ
ก็ไปซื้อเล็กซื้อแนวมาฝาก
ลุงตู่นี่ดูถามหาลูกชุบ
มันคืออะไรลูกชุบลูกชุบเลยนะ
ลูกชุบ ขนมบักพริกมีเศร้านี่เด้
อ๋
อันนั้น
ที่ว่ากัน
อ
อันนี้บักพริกว่าให้สุกอันนี้มันสุกแล้ว
แซ่บปะ ของอันนี้ไม่ใช่หนังเสียบ
อืม
เมี่ยเส้น
ข่าวแล้ววะ
นะครับบรรยากาศ
ลุงตู่มากินค่ะมากิน
ฮะ
เอาเลยครับ
อันนี้ก่อน
กินบ่เป็นบ่เคยกินจักเทื่อน่ะบักพริกพวกนี้
บักพริก บักพริกเขียว
อันนี้บักพริกเขียว
อืม
อันนี้เฮิม
อืมคลิปนี้ให้คนเขาเบิ่งหลายๆเด้อคลิปถ่ายน้องเมย์สิเด้อ
อันนี้
เอาจักหมื่นสองหมื่นเขาเด้อถ่ายผู้ใดก็
บ่เคยเฮ็ดกับแม่ลูกชุบนี่
สามพันสี่พันน้องเมย์เอาเป็นหมื่นเด้อน้องเมย์เด้อเอา
มาค่ะมาเบิ้ง
คุยหยัง คุยหยังให้ฟังเนี่ยเอา
มื้อนี้มื้อนี้เฮาไปไสมา
บ่ได้เห็นแต่โดนกินฮอดน้องเมย์เอา
มื้อนี้มื้อนี้เฮาไปไสมาบ่หน่อย
อืม
ดูโทรศัพท์
อืม
ไปหาเที่ยวได้ยังเนี่ย
มีหยังมาเซอร์ไพรส์มีหยังมานั่นบ่
มื้อนี้ได้ไปไปหาผู้ใหญ่บ้านมายังไปเที่ยว
ยังก็
ไปออกรถบ่คือเห็นอันอันใบรถอะไหนยังใบยังนั่นๆๆๆนั่นๆ
ก็จะมีเซอร์ไพรส์กัน
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
ๆบ่
เอาไว้ก่อนอยากรู้ต้องติดตามตอนต่อไป
เออเอา อืม เออเอาเอาของน้องเมย์ก่อนเอามื้อนี้เอาเปิดเผยได้ยังน้องเมย์วันนี้ได้อะไรบ้างวันนี้
วันนี้ไม่ได้อะไรค่ะ ได้ลูกชุบกับขนม
อีกละ
หมักกระทัน
โอ้ย
ถ้าอยากไปเที่ยวซื้อๆถ้าอยากไปซื้อของ
บ่ อืม
เอาคือว่าใช้โทรศัพท์ไหม
ไปขี่รถเล่นมันบ่ทันได้
บ่ได้ บ่นี่บ่ทันได้อยู่
มาได้ อันนี้ไปจอง
บ่มีเงิน
ก็ไปจอง
อันนี้ยัง
โอ้ธรรมดาละของแพงเนาะ
อันนี้หมากยังก่อมังคุด
อันนี้หมากไฟ เออว่าไง
เท่าไหร่เดี๋ยวมันไปซื้อร้านเท่าไหร่เนี่ย
ไฟ
นะลุงตู่อยากได้อยู่จากเครื่องนะมันจักหมื่นตัวนี่เฮ็ดอะไรสิได้นะมันแม่นสิเครื่องแสนบ่หลายหลายก็แสนนี่บ่
รุ่นท็อปรุ่นท็อป
โอ้โหครับ
ตัวท็อป
อืม
ล้านล้านห้าล้านห้า
มากระทันสามรสพี่น้องแซ่บแซ่บนะครับ
แซ่บค่ะพี่น้อง
อืม
มื้อนี้ก็ไปไปเบิ่งไว้ซื้อๆไปเบิ่ง
อันนี้ก็ซื้อมาแต่อเมซอนบ่
ไปเบิ่งไว้อีกแล้วซื้อๆก็เลย
อืม ไปเบิ่งต่อต่อไปพี่น้อง
ไปเบิ่ง
ของแพงของดีต้องเบิ่งติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
แม่นค่ะ
ไปเบิ่งโทรศัพท์สิ
อืม
ไปเบิ่งไว้จ้ะ
ไปเบิ่งขันได้ไหมเราสิเป็นยัง
บ่มีเงิน
ไปยังมึง
บ่บ่มีเงินซื้อ
แต่ช่อง YouTube เด้อหา YouTube
อยากได้ซื้อบ่มีโทรศัพท์ใส่
โอเคเอาโทรศัพท์มาให้หลานเลย
อันนี้เต็มหัวตาอยู่ไปเรียกเอา เดี๋ยวมาเรียกเร็ว
เอาก็ว่าไปแลกไข่แล้ว
เอาสูตรครบเบิดไป
มาเดี๋ยวมาให้หลานเรียกเร็ว
ก็ว่าไปแลกไข่แล้ว
เอาไปแหลกไทย
ยังอยู่เดี๋ยวมา
แหลกโทษทัดเราร่วมไปแหลกโทษทัด
เอาเอาข้อมูลยังให้หรอกเอา
อืม
เอา
เลย
อาคมมีอย่างไหน แซ่บบ่ไก่
โอ้แซ่บแซ่บยอมรับว่าแซ่บเลย
ด้วยครับมาเรียกเอารุ่นไหน
เนี่ย
เอา
เบิ่งเดี๋ยว อันอันนี้เรื่องโทรศัพท์รุ่นนี้ที่สู้เขาใครเขาบอก
เอาให้เขาเบา เป็นยังคือเบา
เอาไปเรียกใครเขายังมาเอาอยู่
มันมามีใส่ในเด็ก
อืม โอ
เขาเลยบ้อก
มันเป็นกาวเอาไปทิ้ง
มันเป็นกาพิษ
ไปไปขังไก่แม่ไก่น้อยออกไม่หมดหรอก
อืม อืม
มันแล่นมาหอดหนาร้านเบียร์
เอ้า คือได้ยินข่าวว่าไก่เป็นหยังก็ไก่ตายบ่ว่าจังไดก็
พอดีพอดีกินนะจ๊ะสนั่น
ฮะ เพียงรัด
กัดแม่เก๊ะเรียกโตไหม ย่างย่าง
ตัวนี้มันน้อยโพด
ย่างกินแต่กระดูกเลยไหม
ยำกระดูกพอดี
ยำกระดูกก็ดีเลย
พ่อยิ้มไปใส่คือเป็นพ่อยิ้มวะ
เอามาดิ
คนดัง
เอาไว้
ผู้ใดก็ถามหาแต่พ่อยิ้มพ่อยิ้มนั่นแหละโอ้
บอก แล้วยิ้มหวานเนาะ
อืม
ยิ้มหวานเบาม่วน
ลามรถเมล์นี่บัดนี้ ขายคอนเทนต์รถเมล์มื้อนี้ ขายคอนเทนต์น้องรถเมล์ค่ะ อืม
คือมันยังยิ้มหวานนางยิ้มอย่างเดียว
ไปเฮ็ดหยังอยู่บ้านแต่ละมื้อแต่ละมื้อน่ะ มีมีธุรกิจหยังเฮ็ดบ่
นี่ค่ะ
เฮ็ดหยังขายหยังบ่
นอน
นอนอย่างเดียว
กับ
นี่ไหมทำไมพอดีกินนี่ไหม
อืม
นี่แม่นี่แม่ ปิ้งไหม
อยู่ที่ราคาสามพันห้านะครับ
เท่าไหร่ตัวนี้น่ะ
อืม
ปิ้งไหนบ่
ต่อได้อยู่บ่
หืม
สามปัญหาสี่ตัวสามสิบห้าบาท
จำตัวเลย
มันก็เป็นเหลืองๆคือไก่ขี้บักเหลืองได้ซะ
สามตัวร้อยได้ปะ
หน้าคือเหลืองเนี่ย
เขาบอกว่าต้องลกขนมันออกเบิดเป็นปะ
ยกคนหาง
ให้ขาหัก
ธุรกิจขายไก่พี่น้อง
คนมันโกงไปโตโยต้ามันบาง
ตัวในสามพันห้าพี่น้องผู้ใดสนใจทักได้เด้อ เพราะอันเพราะว่ามันได้ไปตีจังไดชนะยามนั้นว่าซั่นเด้
เบิ่งจังไดตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้ที่มีหำตัวครับ
แต่
อะไรเบิ่งได้หำ
เป็นจังไดทำ
แต่หามัน
บ่เคยเห็นหำไก่
เบิ่งดูเป็นจังไดทำไก่
โอ้ ยอันนี้มันหำคน
โอ้ย
อันนี้มันหำลิง
<laughs> เป็นสภาพพอใจ <laughs> ว่าแยกกันว่า
ว้าวจริงจัง
อืม
อุตส่าห์เสีย
อืม อืมเอาต่อต่อน้องเมย์ต่อดู ต่อจากต่อดูวันที่แปดมาบ่ที่แปดเนี่ย
วันที่ยี่สิบแปดมาแล้วค่ะสิมาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดผมว่ายี่สิบเจ็ดต้องสอบ
บ่ ได้ระบบชุดงามได้ชุดงามมายังเนี่ย
โอ้ยอย่าให้เฮ็ดตัดอีกสอบอย่าให้เฮ็ดอีกสอบ
บ่
ตัดมองใดนี่เนาะ
อืม
คุณก็ตัดไปหันสี่สุด
อย่าลืมนะพี่น้องให้แฟนคลับรถเมย์นะมาให้กำลังใจรถเมย์ได้
ไม่มีเงินตัดหรอก
ติบๆตับๆอย่าลืมนะพี่น้องออนลงออนไลน์มาให้เพิ่นเด้อนะครับเนี่ย
แล้วเงินตัดสุดได้ไอโฟนเพียงหนึ่ง
บ่ โอ้
พี่เพชรอยากซื้อสดต่อปะค่ะสิเอาสิไปขายแล้ว
อืม
เอ้ยยังได้ชุดเมื่อกี้บอกชุดรถเมล์
<laughs> เอามาขายเอามาขายป้าหน่อยป้าหน่อยจะขึ้นล่ำนั่นน่ะ
โอ้
เออจะรู้
พอดีละพอดีละน้ำท่วม
ขนาดขึ้นมารับเบาหวานขึ้นพอดีละ
เออ
เบาหวานขึ้น แจกร้อนว่าละเบาหวานขึ้นพอดี
อืม
โอ้ไปแล้วเบาหวาน
อืม
โอ้ย
อืม
ปวดขา
ล่ำเป็นบ่น้องเมย์เนี่ยล่ำเป็นบ่เนี่ย
เอาแต่สาธิตเรายังลำถึงขี้โอ้
หึ
ยโอ้ยเราก็ยังเข่าขี้อยู่เด้
ฮะ ฮะ
โอ้ยดู
โอ้ยเออ
เมื่อนี้ป้าหน่อยเฝ้าร้านบ่ได้ขายจ้าแก้วมาเนี่ยครับพี่น้อง
โอ้ยไปว่าหันบ่ได้ขายขนมน้ำแข็งใส่จักแก้ว
นั่งรับนอนรับอยู่
โอ้ย
ไม่มีคนมาซื้อเลย
บ่แม่นลูกตู่นอนหลับบ่เนาะ
บ่แม่นนอนหลับเด็กลูกค้ามามีคนขายบ่พี่น้อง
สงสัยลูกค้าเห็นหน้าเขาย่านมั้งพี่น้องขี่รถไกลปื๊ดๆไปเลย
เขาสิว่าอ้าว แม่ค่ะไปไสคือบ่มีไผมา
อืม อืม บ่หมานเลยไหม
ขาย
ดารามักบ่มึง
ปะหน่อยบ่อยู่บ่หมันพะนะ
เอ้า อันว่าลุงตู่ว่าหมาน่ะเกี๊ยวสปัตตาขายขายได้บ่สับเนี่ยขายได้หลายบ่
ขายข้าวปุ้นได้ถ้วยหนึง
<laughs>
ขายข้าวปุ้นได้ถ้วยหนึงพี่น้อง
ต่ำเด้อ
ตำบ่ได้ตำค่ะ
เนี่ยเห็นบ่มื้อนี้มันเงียบเหงาเนาะ
เงียบพี่ลีเงียบมื้อนี้
อืมเงียบเหงา
สิสี่โมงล่ะ
ป้าเมื่อกี้นี่ไหม
ไปให้เลยหันมาหา
ขายทอดไล่สดอันเกสปัตตา พอแต่เพิ่นยิ้มมาเขาโอนเงินค่าเขามาให้ห้าร้อยอีกโอ้
มาแล้ว
กดหนึ่งกดสองให้มันตามหาเพิ่นยิ้ม แน่นอนเพิ่นยิ้ม คือดังแฮงแท้ว่ะ
เงินหาร้อยมาเงินเดี๋ยวขอไว้สองถุง
อืม เด้โอนเข้าบัญชีเกสปัตตาละห้าร้อยไหมอืม สุดยอดสุดยอด
เอาโอนให้รถเมล์บ่
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ <laughs> สายจวด
บ่ได้คลิปจักคลิปว่าสั่นแต่ได้ตัวซ่าขอจัก
ครับ
พ่อเยี่ยมเขาโอนมาให้อีกก็ได้ห้าร้อยอะไร
คลิปแน่
ไปซื้อข้าวซื้อน้ำเด้อสัตว์เลย
เดี๋ยวนี้กำลังนั่งอยู่ในวัดผมนึกว่าไปเฮ็ดนึกว่าแม่นเด็กวัดเฮ็ดหยัง
โอ้แล้วอยู่
เออ
เรานั่ง เล่นโทรศัพท์อยู่หั่น
<laughs> อืม
ฮะ
โทรหาผู้สาว
ไล่สดเขาว่าขึ้นว่าพอเยี่ยมกดหนึ่งมาเลยหอยกดหนึ่งประมาณสองสามร้อยตืดตืดตืดโอ้โห
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้มี
ได้ได้ไปตามมาให้เขา
มีเอฟ ซี ให้กำลังใจมาแล้ว
แมนครับ
บาดเอาขอบคุณแทนพ่อใหญ่ยิ้มอีกเทื่อหนึงครับ
เออโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะ
บาดตัว
เออ
คือมาแห้งเหรอ
ยังว่าอยู่กระแส <laughs> เออ
บ่ได้ลงไอ้คลิปเมื่อเช้าบ่ได้ลงอยู่
สูสีกับน้องเมย์เลยสูสีแล้ว คลิปลงตู้กับน้องเมย์ลงไปแล้วก็ให้เบิ้งเขาว่าเบิ้งอะไรจากหมื่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งไงเนี่ย <laughs> เออคนดังนะคนดังเนี่ยเออ สบายดีสบายดีน้องเมย์เนาะ
วันนี้ท่านดังค่ะ วันนี้ยังดังแย่
ดังดังแล้วน้องเมย์นี่ลงเขาเห็นเขาเห็นหน้าเขากับเขาว่าเบิ้งแล้วนะ
ดังไฟ โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปจังหน่อยนะ เดี๋ยวสิลงหน้าหน้าคลิปเดี๋ยวเห็นมันเห็นพยาบาลแล้วเนี่ยจังหน่อย เอาเอา
อ่าใช่
หนึ่งสองเข้า โอ้ยหนึ่งสอง เอาโอเค
ค่ะนะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
สามก๊อต อืม
ท่านได้ตั้งชื่อคลิปอยู่ว่ามันด่ากันโดนไว้ตั้งแต่มื้อเช้า
เงียบเหงาไม่ต้องเลย
ตองอู
อัน
หวาน
วันที่สิบเก้าก็ว่าสิมีความหวังก็เห็นนั่นเขาว่าเปลี่ยนแผนนี่แล้วโอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยแบบ ว่าสิได้ ออกการออกงานครับ กำลังจะมีความหวัง อืม
เดี๋ยวไม่กินตอนนี้กันเนาะ
ฮะ
ไปกินกับตอน
อืมแซ่บอ่ะ มากระทั่งสามรสพี่น้องแซ่บ
ไปด้วย
อืม อ่าอ่าอ่าขอลองตัวเลยอยู่สามนาทีสามนาที อีกสามนาที
พี่น้อง ส่องลุงตู่แล้วไปนี่ได้จักนาทีแล้ว
เดี๋ยวอีกสักอีกสามนาทีใกล้อีกใกล้สิบสิบนาทีแล้วอีกสามนาที <laughs> ตั้งแต่เช้าแล้วจะไม่มีจะคลิปอยู่วันนี้ขอจะคลิปหนึ่ง
ซ่องนั่น
ขอ
ก็อยู่เลย
สิคืนแล้ว
คลิปเดียว
อ่าคลิปเดียว
ขอคลิปเดียว
อ่า
ว่าอะไรจะคลิปขอคลิปเดียว
มีค่ะไม่อยากแม่สัมผัสมาสัมผัส
พอ บ่มีหนังนางบางหนาซื้อกับพ่อได้ เอฟ ซี เพิ่นว่าน่ะ
โอ้
เห็นหน้าน้องเมย์เขาก็ขอเบิ่งแล้ว
ย บ่สิโอ้ยฟังโอ้
โอ้เสียนะเออโอ้ยฟังเออนี่มันก็โอ้ยเป็นอยู่ตัวน่ะ
ย ถือถือขี้ว่าค่ะคุณอาเกสุวรรณตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแค้นก่อน
เปิดแค้นให้
เออ คือว่าคนมักล่ำนะครับได้ยินเสียงแคนล่ำใส่ตะเกียบสปตาแม่นธรรมดาเลยนะ
ต้องให้แม่สุภาพมาให้รับให้ฟัง
เดี๋ยวสิให้ไปฝึกร้องเดี๋ยวสิให้ผลอ่าหาผลงานก่อนล่ำ
อืม
หาผลงานก่อนล่ำหา
ครับคุณแม่สุภาพ
เอา
หา
แม่
เอาเอา
ผลงาน
สุภาพจีนเบาหวานขึ้น
อืม
หาผลงานเพลงลวด
เอาสองพอดี
ติด
เดี๋ยว
แม่
ลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุภาพจักสอง
ลิขสิทธิ์บ่เอ้า
จักสองก่อนกับพ่อน้องแม่คุณแม่
โอ้ยดูมัน
เสียงขึ้นเนี่ย
ฟังคีฟังคี
ขี้มันฟังยังไง
เดี๋ยวเอาเสียงเข้าไปด้วย
เอาฟัง
โอ้ขึ้นยากนั่นอีกเรื่อง
เอาตวนเร็วๆ
มันต้องขึ้นยังไงอ่ะ
โอ
โอ้ย้ฟังด้วย
เอาเอาก่อนไหนเอาก่อนไหนเอาก่อนของแอนอรดีได้วะ
อืมบ่เคยฟัง
แอนอรดีขอกราบก้มนั่นน่ะ
อืม
บ่บ่ได้ฟัง
นี่แหละบ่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 อาปากเก่ง
ของอันนั้นเดีย
บ่กล้าอาปาก
เอาเร็ว
อืม
จำบ่ได้ลืมแล้วพี่น้องลืมบ่เลยอีหลีนี่
เอาไตเติ้ลให้เพิ่นแหน่ไตเติ้ลให้เพิ่นแหน่ไตเติ้ลเพิ่นจักหน่อยดู
เอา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  เอาเมียด้วยเอาเอาก่อนเมีย
ๆก่อนแม่วางไหนเดี๋ยวเด้อ
เอา ก่อนเมีย
โอ้ยขึ้นยาก
เอาก่อนวาสนาเดี๋ยววะ
แอนอรดี
เอา
วาสนาก็ได้
ขึ้นยากขึ้นยากเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยววาสนามันลำวางได้ก่อน ก่อนวาสนาวางได้เหรอ
อืม มันไม่หางเครื่องไม่หางเครื่องน่ะเขาจะล่ำเอาใกล้สินาทีเหมือนเลยเนี่ย เลยนาทีกว่าๆเลยมามามา
แล้วขอวันท่ากลับก้มพนมน้อมหัตถาขอวันท่าแฟนฟังผู้นั่งกันอยู่ทางไตนี่แหม
อืมเออ
สมมุติตัวหลานหน่อยเป็นคนพลอยลูกบ้านฟ้า
อืม
และนางคือวาสนาเป็นคนทุกข์ขมอบให้
ร้านเนาะเนี่ยคืออีคืออีเอาเดียว
ให้บ้านเพิ่นบ่แล ดูเอา
อืม
เอาลืม
แล้วขอวันท่ากลับก้มพนมน้อมหัตถา
อืม เอา
เอาเดี๋ยวแค้นกัน
ได้ยินเสียงกันหน่อยสปิดคลิปไปได้เดี๋ยว
มา
<laughs> คือเกิดคือเดี๋ยวมาล่ำน้อยเลย
มันต้องขึ้นตอนใดน่ะ
อืม
คือตอนนี้ก็ได้ แล้วขอวันท่ากลับก้ม
อย่าฝ่าทาย
อืม
<laughs> เอาเริ่มหัดเขาลูกตูนนี่ไหม
เออ
เริ่มหักนี่ของลูกตู่เลยสองนาที
มันสิอยากอายคนละ
เอาวันแล้ววันแล้วเอาเอาเป็นแล้วสแล้ว
ขายหน้าขายขายตา
มันสิขาย
เอาเริ่มหัดแม่เริ่มหัด
เจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าจะไปน้องคลิปนี้ยังอายไปฮัดก่อนพี่น้องเด้อเด้อ
คุณแม่สุภาพเนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนเอากระเลิงแนะนำตัวนะกระเลิงฝากฝากช่องของตัวนะกระเลิงเอา
สวัสดีค่ะ
ลุกยืนลุกยืนลุกยืน
เอาเอาให้หน่อยล่ำ
ลุกยืนนะ
สวัสดีค่ะ น้อยกระเลิงค่ะ
อ่า ยังอีกยังอีก
สาวสวยมวยอึม
เออ
พุงใหญ่ไม่แคร์ชู
เออ
บ้านหนูมีเตาแก๊สค่ะ
เออ เอาฝากช่องฝากช่องเลย
ฝากซ่องลุงตู่นี่เด้อครับเด้อ
เออ ฝาก
เอ้ยฝากซ่องก่อนลุงตู่นะคะเด้อคนบ้านมิ่น
เออ เออ
ซ่องลุงตู่คนบ้านมิ่น
แค่นี้ป่ะ
นะคะศพสับเด็กสกลคนบ้านมิ่น
กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์อ่า
ฝากฝากกดไลค์ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe
อ่าเอาโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ
กิ้งกิ้งกิ้ง
สวัสดีครับ
โอ้ยเหลี่ยมตา